พี่ก็จะบอกตัวเองว่ามันก็คือการเคลียร์ใจเหมือนกันไม่มีอะไรติดค้างกันต่อไปหรอก นะ แล้วก็มีใครบ้างที่ รู้สึกไม่โอเคตรงไหนให้ออกพูดตรงนี้เลย
อาจจะถามแม่คะนิ้งก่อนว่าจบอันเนี้ยเราโป๊กเกอร์ไหม
ได้ครับพี่ผมอยู่โต๊ะทั้งวันอยู่ละ
โอเค
รอเลยพี่
มึงโดนกูแน่รอบนี้แม่คะนิ้งอะครับโป๊กเกอร์อะมึงโดนกูแน่
ไม่แน่นะพี่ตุ้ยนะไม่แน่นะ
ไปเลยจองโต๊ะม่วงเลยจองโต๊ะม่วงเลยจองโต๊ะม่วงเลยนะ
พี่ฟ้าพอฟ้าพอฟ้าพอ
แดงดีกว่าพี่กลางๆไปแดงดีกว่าพี่ตุ้ย
กูเล่นไม่เป็น
น่าจะมาครบ
เดี๋ยวไปเจอต่อโป๊กเกอร์ครับพี่
ไอ้แม็กมายัง
เสียเวลาคนเล่นโป๊กเกอร์หลาย
โอเคครับ
ให้ลุม5-1
สภาครับเดี๋ยวอันนี้เราผมเคลียร์แม่คะนิ้งก่อนได้เลยใช่ไหมครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราเอาเรื่องนี้ก่อนเนาะก็คือ โอเคในการทะเลาะครั้งนี้ก็คือเป็นฝ่ายแมคคานิกฝ่ายชนะนะครับเรื่องเดิมพันจะเป็นแท็ก10 อันครับที่จะยื่นให้เลยหรือให้สภา
ให้เลยครับสภายื่นให้เลย
โอเคงั้นผมยื่นให้เลยนะครับผม
ให้ที่
ให้ใคร
สภาเก็บไว้ใน record เลยก็ได้ครับ
ครับผมครับ อ๋อแต่มันต้องเสียค่าฝากนะเสียค่าฝากด้วย
กระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวาคิด100,000อ่ะ เนี่ย
100,000นะจ๊ะ
100,000พี่เปีย
โอเคครั้งนี้ก็เอาแม่คณิ้งฝ่ายชนะนะครับก็มีอะไรพูดจาพูดคุยกันก็เชิญเลยครับผมทั้งสองแก๊งเลยครับ
อ่ะโอเค ในฐานะที่พี่เป็นคนเริ่ม story นี้ก่อนแล้วกันเนาะพี่ก็พูดก่อนเลยแล้วกันนะในเรื่องของการเล่นนะครับไอเรื่องของ ที่เราเล่นกันหรือการแพ้ชนะเนี่ยอ่ะแพ้เนี่ยในส่วนแพ้เนี่ยคือพี่ยอมรับว่าพวกพี่แพ้อยู่แล้วนะครับอ่ะวันนี้ไฟนี้รอบนี้พี่แพ้แล้วก็เรื่องของการเคลียร์ใจคือประเด็นของเราคือการเล่นครั้งนี้คือการเคลียร์ใจถูกต้องไหม
ใช่ครับพี่ใช่
ต่อให้ฝั่งพี่แพ้ พี่ก็จะบอกตัวเองว่ามันก็คือการเคลียร์ใจเหมือนกันไม่มีอะไรติดค้างกันต่อไปหรอก นะ แล้วก็มีใครบ้างที่ รู้สึกไม่โอเคตรงไหนให้ออกพูดตรงนี้เลย อย่างเช่น คุกกี้มีไหม
ไม่มี
กับโลเปสฝั่งนู้นน่ะเห็นด่ากันไปด่ากันมาถูกต้องไหม
ถูกต้องแต่ก็ไม่ได้อะไรแล้วครับจบในนั้นก็คือจบในนั้นเลย
หน้ากับโนรันมีอะไรไหมครับ
โตแล้ว
เคลียร์เลยพี่เคลียร์เลย
ผมครับ
ไอ้บอยมันเสียงดังครับไอ้บอยมันเสียงดังเกินไปอ่ะ
เดี๋ยวเอาขอ
เอา
เอา
ทีละคนก็ได้ครับหน้ามาโนรัน
อ่ะคุกกี้ไป
คือ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมวันนั้นต้องพาอีกแก๊งหนึ่งมาแทงผมด้วยครับ
วันนั้นผมไปกับพี่เหนือครับ รู้ได้ไงครับเนี่ย เหม่ออยู่ไม่ใช่เหรอ
มีคนบอกมา
อ๋อ
แถมติดเทรนก็ถ่ายลงผมด้วย ผมก็เห็นอยู่นี่ว่าพาใครมา ไม่คุณแบบมันรู้อยู่แก่ใจแล้วอยากให้มันเคลียร์ไปเลยครับไม่อยากให้มาแบบ
ไม่อันนี้ผมถามไง ก็โอเค
คืออะไรวะฟังไม่รู้
ก็คืออยากจะทราบว่า
ที่ว่าเอาตึงจัดอะที่ว่าเอาตึงจัด
ผมเลยอยากรู้ว่า ทำเพื่ออะไร
ไม่อันนี้มันเคลียร์ใจเดี๋ยวจะเปิด story ใหม่เนี่ย
เพราะว่า ผมก็แบบตั้งแต่ออกจากโลเปสไปก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกันแล้วครับ ผมก็ไม่ได้ยุ่งกับเขานะไม่ได้อะไรโทรมาผมก็รับปกติ ไม่ได้ไปแบบไม่ได้ไปแซะไม่ได้ไปอะไรเลย
ใครพูดกับใครอยู่
มีแค่รอบนี้แหละครับที่เขามาทำผมก่อนผมก็เลยงงว่าผมมาทำอะไรให้
ใครพูดวะ
คุกกี้ไปกับไอเหนือใช่ไหมคุกกี้
ไปกับพี่แอมครับไปกับพี่แอมแล้วก็พี่
คุกกี้เป็นคนแทง
แล้วรู้ไหมว่า
ไม่ได้แทงไม่ได้แทงไม่รู้ครับไม่รู้ไม่ได้แทงครับ
ไม่แต่คุกกี้ แต่ก่อนที่ผมจะสลบอะครับคุกกี้โทรมาหาผมนะ
โทรไปก่อนนานแล้วครับโทรไปก่อน
คือคุกกี้
กี่ชั่วโมง
โทรไปนานแล้ว
ไม่นานครับ คือคุกกี้พี่อยากแบบว่าให้ ไม่อยากให้แบบ ไงอะเบี่ยงไปเบี่ยงมาคือแบบให้มันเคลียร์ไปเลยมันจะได้จบไปคุกกี้มันจะได้ไม่มีต่อแล้วอะ ก็คืออยากให้แบบ รู้คุกกี้รู้แก่ใจอยู่แล้วว่าคุกกี้ไอเนี่ย ก็คืออยากให้เคลียร์มาเลย
คือวันนั้นขับหาไงขับหา
น่ะเห็นไหมล่ะ
ไม่ก็มันขับหาไงครับ
ไม่แต่ด้ามองว่ามันการเล้านะแบบ OP ก็อยากเล่นกับแม่คะนิ้งอยู่แล้วอะก็เล้ากันเล้าอะเล้าให้มี story กันอะ สุดท้ายมันไม่เกิดไง ถูกปะล่ะ แม่คะนิ้งก็ไม่ได้มาอะไรกับ OP อะก็เป็นการเล้ากันอะเพราะอยากเล่น story มันเป็นเรื่องปกตินะ
อ่ะ
เล้าอะ
สุดท้าย คุกกี้เคสของมึงเป็นเด็กกว่าเขานี่เอาเนี่ย
เอาขอโทษเข้าไป
แผลใหม่อีก
ขอโทษนะครับพี่น่าน
น่านขอโทษเขาไปด้วย
น้องขอโทษไปด้วยมึง
ครับขอโทษด้วยครับ
โอเคก็จบกันไปแล้วแหละ
อันนี้คือจบนะ
จบเรื่องนี้โอเคจบกันเรื่องนี้นะก็ไม่ต้องอะไร
จบเรื่องนี้สร้างเรื่องใหม่เหรอ
ได้ครับเลิกไม่ผมจบอยู่แล้วแต่ ก็จะไม่มีเรื่องนี้มาอีกแล้วไง
แต่ก็มีเรื่องอื่นมาไง
อะไรจบก็คือจบ
มาโอเคอ่ะทั้งสองคนมึงแยกก่อนปะแยกเลย
เดี๋ยวมึงจะไม่จบกับสองคนดีกว่า
ไปคือเรื่องปัญหาความรู้สึกส่วนตัวก็ไปจัดการกันเอาเอง แค่มาจบตรงนี้แหละ
ครับ
คนอื่นครับมีใครไหมครับ
เดี๋ยวผมขอพูดนิดนึงก็ผมมาเป็นตัวแทนแม่คะนิ้งก็ ในหลายๆเรื่องถ้ายังไม่มีใครเคลียร์ส่วนตัวก็ผมก็จะขอโทษแบบแทนน้องๆทุกคนก่อนแล้วก็ พูดใดวาจาอะไรหรือแบบอะไรที่มันหลุดไปในเรื่อง story ก็ขอโทษพี่ตุ้ยด้วยครับ ใช่
ผมเสริมนิดนึงครับก็คืออะไรที่บัฟกัน ไม่อยากให้เก็บมาคิดกันหลังจากจบก็คือจบก็คือจบจริงเพราะทางฝั่งนู้นก็บัฟมาน้องๆผมก็บัฟกลับก็คือเล่นกันสนุกสนุกในเกมครับก็คือจบตรงนี้ก็คือจบกันไม่อยากให้เก็บไปคิดว่าแบบ ไปด่าไปอะไรกันหนักอะไรก็คืออารมณ์ในเกมครับ
เอง
อะไรที่มันรุนแรงไปพวกผมก็ขอโทษด้วยครับเป็นตัวแทนของน้องๆทุกคน
story
ขอโทษทาง OP ด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องย่อไม่ย่อ story มันก็ด่าไปด่ามาอย่างนี้แหละพี่เข้าใจเออคือความเขาเรียกว่าอะไรเราด่ากันเป็นเรื่องปกติทั้งผู้ชายต่อผู้ชายเออแต่อยากให้เองนึกภาพแบบนี้ก่อน คือเราสังคมเราไม่ได้มีแค่ผู้ชายตรงไหมเรามีผู้หญิงด้วย แล้วก็ภูมิต้านทานของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ต่อให้ขึ้นชื่อว่าแก๊ง OP ก็ตาม แต่คนที่อยู่ในแก๊งอาจจะไม่เหมือนกัน ผู้หญิงในแก๊งเองก็เหมือนกัน บางคน พี่ด่าวอนวอนอาจจะรับได้ แต่ผู้หญิงบางคนก็อาจจะรับไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเองต้องแยกตรงนี้ก่อนว่า ถ้าเกิดการด่ากันโอเค เข้าใจอยู่ในกรอบทุกคนเข้าใจได้ แต่ ถ้าเกิดว่ามีหลุดกรอบออกไปอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของคนที่โดนด่าแล้วเขาจะรู้สึกยังไง พี่ไม่สามารถตัดสินใจแทนเขาได้ว่าแก๊ง OP จะไม่สนใจและปล่อยปละละเลยเรื่องนี้ไป เพราะว่าความรู้สึกของคนในแก๊งพี่มันก็สำคัญเหมือนกัน ความรู้สึกของคนในแก๊งแมคคานิงก็สำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นการบัฟอะไรที่มันอยู่ในกรอบอ่ะพี่เข้าใจได้ แต่ถ้าเป็นการบัฟที่อยู่นอกกรอบ และคนที่โดนด่าเขาโอเค พี่ก็รับได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขามีความรู้สึกแบบ ไม่โอเคเลยว่ะ แต่ว่าแก๊งมาตัดเขาจบความรู้สึกเขาแบบนั้นน่ะ มันก็ไม่ได้อันนี้พี่พูดในมุมนี้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าแก๊งพี่เนี่ยมีคำไหนที่หลุดปั๊บไปเนี่ย หรือคำพูดที่มันไม่ดีไปก็ต้องขอโทษเหมือนกัน ขอโทษทางฝั่งแม่คะนิ้งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่อยากรู้ว่ายังมีใครที่ติดใจเรื่องการบัฟหรือคำพูดอะไรอีกไหม
ฝั่งแม่คะนิ้ง ไม่มีครับ ฝั่งผมไม่มี ซึ่งน้องๆทุกคนโอเค จบก็คือจบ แต่ว่าฝั่งOP ก็ใครมีอะไรก็มาคุยได้เลยครับ พร้อมเคลียร์ครับ
ค่ะอันนี้พี่ตุ้ยเรียกหนูมาคะเมื่อกี้นี่
ใช่ใช่อ่ะหนูคุยเคสของหนูเลย
อ่ะ ของเจษนะคะ คือจะบอกว่าบอกทุกคนนะ วันนี้แม่คะนิ้งกับ OP ทั้งสองคนอะ วันข้างหน้าแต่ละสีอาจจะถูกแยกย้ายไปเป็นสีอื่นก็ได้ คือวิธีการบัฟในเกมอะเจษรับได้ทุกเรื่องเลยเว้ยทุกอย่างอีเหี้ยอีสัตว์อีควายมึงโง่มึงกระจอกได้หมดเลย รับได้หมด แต่บางคำอะที่คุณรู้ว่าคุณกำลังสื่อถึง OC อยากย้ำนะคะ คุณกำลังรวมอยู่นะ
ฝั่งผมไม่มีรวม OC อยู่แล้วครับฝั่งผมเล่นเล่นใน C เดี๋ยวเรื่องนี้ให้น้องเจ้านายมาพูดครับ
พี่ขอถามว่า อายุ 24 แก่ไหมคะ
มันก็สามารถบัฟได้นะครับ เป็นการกดดัน
เดี๋ยวพี่ขอแป๊บ
เดี๋ยวให้เจ้านาย
แป๊บนึงคืองี้ครับพี่คือการบัฟว่าแก่เนี่ยคือผมไม่รู้พวกผมก็ไม่รู้หรอกว่าใครอายุเท่าไหร่อะครับ มันก็คือบัฟไปก่อนใช่ มันก็ไม่รู้เพราะว่าฝั่งผมก็มีคนที่โดนด่าเหมือนกันว่าแบบไอ้แก่ไอ้แก่อะไรเงี้ยพี่เข้าใจไหมมันก็ไม่มีใครรู้ว่าใครอายุเท่าไหร่ครับ
ครับนั่นแหละครับ คือเจ๊อะตอนข้าด่าว่าไอ้แก่ไอ้แก่มึงโง่ไอ้แก่หนูไม่ติดหรอกครับ แต่คำที่ว่ามึงอะแก่จริง ๆ ซึ่งวันนั้นอะคือวันที่หนูพูดอะ สลบหมดเลยนะในบ้าน แต่พอฟื้นขึ้นมาพูดคำว่าไหนเจสซี่อ่ะแก่จริงๆนะอะไรแบบเนี้ย คือจริงๆเจจะบอกว่า เราอายุไม่ได้น้อยเลย ซึ่งก็ไม่อยากให้ทุกคนที่เป็นรุ่นน้องทุกคนน่ะ ใช้คำพูดแบบนี้ซึ่งเอาจริงๆ OP ผู้ชายคนไหนมีใครไปลุมด่าน้องผู้หญิงในแก๊งไหมคะ ไม่มีนะ คือเรารู้สึกว่าให้เกียรติผู้หญิงไม่จำเป็นที่ไม่ได้บอกว่าต้องแบบแยกแยะว่าผู้หญิงผู้ชายหรืออะไรเงี้ยมันแค่รู้สึกว่า บางทีก็ นิดนึงก็ได้ครับวอนเองพี่ก็รู้จักวอนถูกไหมพี่ก็ไม่เคยแบบหยิบขึ้นมาแล้วมึงมันโง่นะไอ้วอนเนี่ยไม่พี่ไม่เคยพี่ก็คือด่ารวมๆ
พี่เจผมอยากให้เข้าใจอย่างนี้ว่า
อ่าฮะ
พี่ ในนี้พี่ชื่อเจใช่ไหมครับ ผมก็บัฟแต่ข้างในว่าพี่เจ
ครับ
พี่เจแบบแก่เนี่ยมันก็คือแม่คะนิ้งกันทุกคนอ่ะไม่ได้แบบ คิดไปข้างนอกเลยคือมันก็มีเหตุการณ์อยู่ครับเดี๋ยวเจ้านายจะเล่าให้ฟังครับเจ้านายเรา
นี่ครับผมขอแย้งเลยเรื่องไอ้เรื่องพูดเนี่ยผมเป็นคนพูดเองซึ่งถ้าพี่เจสบอกว่าไอ้ตอนนั้นพี่เจสพูดตอนสลบผมก็พูดตอนพี่เจสสลบไงครับพี่แล้วซึ่งที่ผมพูดอะผมไม่ได้สื่ออะไรไปถึงข้างนอกเลยครับผมก็พูดบัฟแค่ในเนี้ยคือมันก็เป็นการจี้กันในไฟเฉยครับถ้าพี่พูดถึงได้ผมก็อายุแค่20เองครับมัน
ไม่โอเคครับไม่อะไรครับ
ก็ผมก็ไม่รู้อายุพวกพี่นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ผมก็บัฟไปก่อนไง ผมรู้ ผมก็ไม่บัฟหรอกแกนะผมจะโอ้โห
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบัฟได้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 ด่าเลย OP มีแต่คนแก่ครับจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่ถ้าว่าแก่แม่คะนิ้งน่าจะเจ็บกว่า
เฮ้ยไม่ต้อง
18
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดครับ
โอเคนะเจส
ครับไม่หนูไม่อะไรครับพี่
อันนี้ผมขอโทษพี่ด้วยครับแต่ว่าจริงๆผมจะบอกเจตนาว่าไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นเลย
ไม่มีใครมีอะไรใช่ไหมครับ open เพราะว่าอะไรเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยผ่านกันแล้วก็ปล่อยเนาะ นั่นแหละพี่ก็ให้เขา
คุยประเด็นหนึ่งได้ไหมครับ
อ่ะเอาเลย
ติว่ามาเนาะ
แม่คะนิ้งทุกคนคุยด้วยได้นะครับ แม่คะนิ้งไม่ได้ติดอะไรกับ OP นะครับ มาเล่นกับพวกผมได้นะครับไม่ได้ว่าอะไรครับ
เล่นอะไร
พิเศษกัน
คืออย่างนี้มึงฟังกูอย่างนี้ไปฟังอย่างนี้
ถ้าคนที่รู้จักกันก็น่าจะเล่นกันนะแต่ว่าถ้าไม่
คืออย่างนี้
คุยอะไร
คือกูจะพูดอย่างนี้ คือมันจริงๆมันเข้าถึงได้ทุกคนแหละกูว่าเข้าถึงได้ทุกคนแหละแต่ทีเนี้ยมันมีปัญหาที่เรามีเรื่องกันเนี่ยคือเรื่องของการแซะใน airdrop แค่นั้นเองถ้าเรากำจัดเรื่องนั้นออกไปได้อะพี่เชื่อว่ามันคุยกันได้หมดอะแต่พอมีอารมณ์แบบนั้นมาไงมาเลยทำให้แบบระยะห่างมันออกไปเข้าใจปะ
เคลียร์ไงดีครับพี่
เข้าใจครับก็ต่อจากนี้ทางแม่คะนิ้งก็จะไม่มีเรื่องพวกนั้นนะครับพี่
ใช่เพราะฝั่งพี่ไม่มีอยู่แล้วไอ้เรื่องถ้าเองไม่มีนี่มักพี่ก็เล่นตามเกมตามปกติอยู่แล้ว ชี้ตัวได้เลยเนี่ยไม่เคยนี่แทบ airdrop แทบจะไม่มีอะไรกับใครเลย
นั่นแหละครับผมก็อยาก ก็คุยกันได้ครับก็อยากให้เป็นเพื่อนร่วมเมืองที่ดีกัน อะไรเงี้ย
จุดประสงค์พี่ไม่ต้องการจะให้ไล่ใครออกเมืองหรอก เล่นกันอยู่ตรงนี้แหละมันก็มีไม่กี่แก๊งนะตอนเนี้ยมันเหลือไม่เท่าไหร่ละ เกาะกันไว้แล้วกันไอ้แพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งมันแก้ใหม่กันได้อยู่แล้วถูกไหมล่ะบอล เองก็ให้พี่แก้อยู่แล้วมั้ง
มันก็มาได้เสมอพี่เพราะว่ามันก็เป็นเกมในเมืองอะคือ เล่นด้วยกันได้มาเล่นได้เสมอครับ มันชิวๆแล้วคือฝั่งผมมาผมก็ไม่ได้อะไรหรอกพี่
เมื่อตอนบ่าย
ก็
700,000
ก็พร้อมรับเสมอมาแก้อะไรกันได้คือมันเป็นการเล่นสนุกสนุกครับพี่ผมว่าผมมองว่าการเล่น story อะครับในเมืองเนี้ยหรือว่าเมืองไหนก็ตามอะ มันก็เป็นการแบบทำให้สนุกกันทั้งสองฝ่ายหรือว่ามันเป็นการฝึกน้องๆไปในตัวด้วยครับซึ่งในรูปแบบในเนี้ยมันก็คือการเล่น story มันก็คือการฝึกอย่างหนึ่งใช่ไหมพี่นั่นแหละ ก็คือ ถ้า OP แบบอยากมาแก้ก็มาได้ตลอดครับแม้นี้ก็พร้อมเล่นด้วยเสมอครั้งหน้าก็ผมหวังว่าน่าจะสนุกขึ้นเพราะว่ามันก็ได้เคลียร์ใจกันไปแล้ว ไม่มีอะไร
ชนะเรื่องปกติครับสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรละขอบคุณสภาด้วยนะครับแล้วขอบคุณแม่คะนิ้งด้วยนะครับ
ครับ
พี่ตุ้ยครับ
โอเคเดี๋ยวทางสภาจะประกาศ cooldown ให้ทั้งหมด7วันนะครับแล้วก็ คนที่ถือแท็กแก๊ง ไม่ใช่ แก๊ง point เดี๋ยวมาหาผมนะครับผมเดี๋ยวจะเอาแก๊ง point ให้เดี๋ยวเลย
ขออนุญาตแป๊บนึงนะพี่คืออันนี้สภาพอรู้หรือยังว่าตอนนี้มันมีความผิดพลาดของการใช้ AD ชุบนะ
ไม่เราต้องแจ้งฝั่งนู้นไว้อันนี้ไม่ต้องคุยข้างใน
เป็นแอดมิน
โอเค
ก็คือ
เดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวเราเข้าไปคุยอันนั้นเดี๋ยวคุยข้างนอก ทีเดียวเลย
โอเค
อันนั้นไม่เกี่ยวกับตรงนี้โอเคขอบคุณมากน้องๆ
ขอบคุณครับพี่ตุ้ยขอบคุณ
โอเคครับ กูแก้แน่กูแก้แน่ เดี๋ยวกูบอกให้คนที่พร้อมด้วยกันแล้วกัน
ด้วยนะพี่เจ
แต่ว่ายังไม่ใช่เรื่องนี้แน่นอน
ครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะโป๊กเกอร์ก่อน
เลยพักนึงเลย
มันจะมี